ตอนที่สอง ตายเกิดตายสูญจริงหรือไม่ ปรากฏการณ์ทางจิตเมื่อใกล้จะตาย อารมณ์ของจิตเมื่อใกล้จะตาย และกรรมที่ให้ผลตามลำดับ ตายเกิดตายสูญจริงหรือไม่ ปัญหาเรื่องตายแล้วเกิด หรือตายแล้วสูญ เป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว ดูจะก่อนพุทธกาลอีก ในบัดนี้ก็มีอยู่ และคงจักมีต่อไปอีกในอนาคต เรียกว่าเป็นปัญหาประจำโลกก็ได้ จึงมีคำศัพท์สำหรับเรียกความเห็นเหล่านี้ว่า สัตสติทิฏฐิ เห็นว่าเที่ยง ซึ่งหมายความว่าชาตินี้เกิดเป็นอย่างไร ตายแล้วเกิดอีกต่อไปก็เป็นเช่นนี้อีก หนึ่ง อุจเฉททิฏฐิ เห็นว่าขาด ซึ่งหมายความว่าตายแล้วสูญ หนึ่ง แต่ทางพระพุทธศาสนาไม่รับความเห็นเช่นนี้ทั้งสองอย่าง เพราะแสดงกรรมและผลของกรรม และความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน บางคนเห็นว่าส่วนรูปกาย คือธาตุดินน้ำไฟลม หรือเติมอากาศเข้าด้วยเท่านั้นเป็นสำคัญ เป็นใหญ่ ถ้าธาตุเหล่านั้นประชุมกันถูกต้องได้ส่วน ก็เกิดวิญญาณ เวทนา สัญญา สังขาร รวมเป็นนามและรูป เป็นกายอันนี้ เมื่อธาตุเหล่านั้นสลายแยกจากกันไป วิญญาณ เวทนา สัญญา สังขาร ก็ดับไปตาม แต่ไม่สูญไปทีเดียว เพราะธาตุเหล่านั้นไม่สูญ อาจไปรวมกันเข้าถูกต้องตามส่วนอีก ก็เกิดวิญญาณ เวทนา สัญญา สังขารขึ้นอีก แล้วก็สลายไปอีก แต่ถึงเกิดใหม่ก็ไม่ใช่เรา กรรมดีกรรมชั่วที่ทำไว้ในโลกนี้ ตลอดถึงพระอริยบุคคล ก็มีเพียงในโลกนี้เท่านั้น เมื่อรูปกายสลายแล้ว ปุถุชนหรือพระอริยบุคคล ก็สูญสิ้นไปเหมือนกันหมด แต่บางคนแสดงว่าธาตุทั้งสี่หรือห้า เป็นเพียงส่วนประกอบ เป็นรูปกายเท่านั้น และก็เป็นของตายอยู่แล้วตามธรรมดา เช่นอาหารก็เป็นของตายอยู่ตามธรรมดาแล้ว แต่ที่ปรากฏว่าเป็นของเป็นก็เพราะมีธาตุเป็น หรือธาตุรู้เข้ารักษาอยู่ จึงทำให้ธาตุตายเหล่านั้น แสดงอาการเป็นของเป็นอยู่ชั่วคราว เมื่อธาตุเป็นหรือธาตุรู้พรากไปเสียแล้ว ส่วนรูปกายอันเป็นของตาย ก็แสดงอาการตายให้ปรากฏทันที ดังนั้นการเห็นว่าเที่ยง สัตสติทิฏฐิ และการเห็นว่าขาดศูนย์ อุจเฉททิฏฐิ จึงจัดเป็นมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดจากคลองธรรม มิใช่สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบในทางพระพุทธศาสนา ปรากฏการณ์ทางจิตเมื่อใกล้จะตาย ปรากฏการณ์ทางจิตเมื่อใกล้จะตาย หรือที่เรียกว่า มรณาสันนวิถี คือฝันครั้งสุดท้าย เป็นวิถีจิตใกล้จะตาย เมื่อมรณาสันนวิถีเกิดขึ้น จุติจิต คือจิตออกจากร่างกาย ย่อมเกิดขึ้นในลำดับใกล้เคียงกัน จะไม่มีอารมณ์เป็นอย่างอื่นคั่นระหว่างจุติจิตเลย สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วไม่ตายย่อมไม่มี นี้คือกฎธรรมชาติของทุกชีวิตที่เกิดมา เมื่อมนุษย์หรือว่าสัตว์โลกทั้งหลายใกล้จะตาย กรรมดีหรือกรรมชั่วที่เคยทำไว้ จะแสดงปรากฏการณ์ทางจิตออกมาให้ได้ทราบ ที่เรียกว่า มรณาสันนวิถี อารมณ์ของจิตเมื่อใกล้จะตาย ธรรมดาสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังไม่สำเร็จพระอรหันต์ พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ไม่ว่ามนุษย์ เปรต อสุรกาย เทวดา หรือพรหมก็ตาม เมื่อใกล้จะตายจะมีอารมณ์สามประการเกิดขึ้น คือ หนึ่ง กรรมารมณ์ อารมณ์ คือกรรมที่เกี่ยวกับกุศลและอกุศล กรรมารมณ์เกี่ยวกับกุศลเช่น การให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา กรรมารมณ์ที่เป็นอกุศลเช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ เป็นต้น ที่เคยทำไว้แต่ก่อนก่อน เมื่อใกล้จะตายก็หวนระลึกนึกถึงขึ้นได้ สอง กรรมนิมิตตารมณ์ ได้แก่ อุปกรณ์หรือเครื่องหมายในการทำกรรมในอดีตมาปรากฏให้เห็น เช่น เห็นโบสถ์ เห็นศาลาที่ตนเคยสร้าง หรือเห็นศาสตราวุธต่างๆ สำหรับเครื่องมือในการฆ่า เช่น มีด ปืน เป็นต้น สาม คตินิมิตตารมณ์ ได้แก่ เครื่องหมายที่บ่งบอกให้ทราบถึงคติภพที่จะไปเกิด เช่น สุคติภพ ก็จะปรากฏเห็นวิมาน เทพบุตร เทพธิดา เป็นต้น ถ้าเป็นทุกขติภพ ก็จะปรากฏเห็นเปลวไฟนรก นายนิรยบาล เป็นต้น กรรมที่ให้ผลตามลำดับ ในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ทรงสอนเน้นเรื่องกรรม action การกระทำเป็นสำคัญ เช่นพุทธภาษิตว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นต้น หมายถึงกรรมเป็นเครื่องปรุงแต่งสัตว์โลกให้เป็นโน่นเป็นนี่ต่างๆกัน ด้วยอำนาจของตนเองเป็นสำคัญ ดังนั้นคนเราเวลาใกล้จะตาย หรือที่เรียกว่ามรณาสันนวิถี ย่อมเกิดนิมิตขึ้นด้วยอำนาจกรรมสี่อย่าง ที่จะให้ผลตามลำดับคือ หนึ่ง ครุกรรม ครุกรรมคือกรรมหนัก กรรมอื่นไม่สามารถจะห้ามหรือขัดขวางผลของกรรมนี้ได้ ครุกรรมมีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล คือทั้งดีและไม่ดี ครุกรรมฝ่ายกุศลได้แก่ มหัคคะตจิตเก้าดวง คือรูปาวจรกุศลห้า และอรูปาวจรกุศลสี่ อันเป็นเหตุที่จะนำไปเกิดเป็นรูปพรหมและอรูปพรหม ส่วนครุกรรมฝ่ายอกุศล เช่น ฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ทำสังฆเภท คือทำให้สงฆ์แตกแยกสามัคคีกันเป็นต้น หรือที่เรียกว่า อนันตริยกรรม สอง อาสันนกรรม อาสันนกรรมคือกรรมที่ได้กระทำเมื่อใกล้จะตาย ได้แก่ ก่อนที่มรณาสันนวิถีเกิด หรือที่เรียกว่าฝันครั้งสุดท้าย ถ้าไม่มีครุกรรมแล้ว อาสันนกรรมย่อมให้ผล มีทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล ย่อมปรากฏเป็นนิมิตแก่ผู้ใกล้จะตาย ถ้าเป็นกุศลก็นำไปเกิดในสุคติภูมิ แต่ถ้าเป็นฝ่ายอกุศล ก็นำไปเกิดในทุคติภูมิ ดังนั้น กรรมชนิดนี้จึงสำคัญ ถ้าไม่มีครุกรรม ในสังคมไทยเราคนที่ใกล้จะตาย พวกญาติญาติจะให้นึกถึงคุณความดี หรือท่องบทว่าอรหัง อรหัง เพื่อให้เกิดเจตนาดี จะได้ไปเกิดในสุคติหลังจากสิ้นลมหายใจ สาม อาจินกรรม อาจินกรรม คือ กุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ที่ได้ทำมาเป็นประจำ ทำจนเคยชิน ฝ่ายกุศลกรรม เช่น ทำบุญตักบาตรทุกวันเป็นต้น ฝ่ายอกุศลกรรม เช่น ฆ่าสัตว์ทุกวันเป็นต้น ถ้าไม่มีครุกรรมหรืออาสันนกรรมแล้ว อาจินกรรมก็ย่อมให้ผล โดยทำอารมณ์หรือนิมิตแก่มรณาสันนวิถี ถ้าเป็นฝ่ายดีก็นำไปสู่สุคติ ถ้าเป็นฝ่ายชั่วก็นำไปสู่ทุคติ สี่ กัตตตากรรม กัตตตากรรมคือกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่ได้กระทำไปโดยไม่ตั้งใจก่อน กรรมชนิดนี้จัดเป็นกรรมเล็กน้อย ถ้าไม่มีครุกรรม อาสันนกรรม และอาจินกรรมแล้ว กัตตตากรรมก็ย่อมให้ผล ถ้าเป็นฝ่ายดีก็นำไปสู่สุคติ ถ้าเป็นฝ่ายชั่วก็นำไปสู่ทุคติ